เราก็ ใช้เงินมือเติบ อยากได้อะไรก็คือต้องได้ ซื้อทุกอย่าง ซึ่งตอนใช้มันสนุกจริงค่ะ แต่ตอนเป็นหนี้มันไม่สนุกเลย ออมอะเป็นพนักงานประจำที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นพนักงานการเงิน แต่ล้มเหลวทางด้านการบริหารการเงินส่วนตัว เป็นหนี้บัตรเครดิต สิบ ใบ เต็มทุกวงเงิน เราก็ ใช้เงินมือเติบ อยากได้อะไรก็คือต้องได้ ซื้อทุกอย่าง ซึ่งตอนใช้มันสนุกจริงค่ะ แต่ตอนเป็นหนี้มันไม่สนุกเลย เพราะว่าทุกเดือนปลายเดือนเนี่ยคือเดือนชนเดือน เราต้องหาทางออก เพราะถ้าเกิดเรามองว่าเราทำงานประจำอย่างเดียวอะเงินเดือนไม่พอแน่ เงินเดือนที่จะ มาปิดบัตรอะไม่พอแน่นอน แล้ว เราก็กังวลนะคะที่ที่จะ เจ้าหน้าที่บัตรโทรมาตาม บางทีเราก็เลี่ยงที่จะไม่รับ ถ้าไม่รับเราก็มีความกังวลแล้วว่าจะโทรเข้ามาที่บริษัทเราหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดในการที่เราทำการเงินนะคะแล้วมีเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรมาทวงเงินอะมันก็ไม่เป็นผลดีต่อหน้าที่การงานของเราอยู่แล้ว ที่เข้ามารู้จักที่ทรีนีตี้ได้อะค่ะ ก็คือรู้จักจากจากพี่คนหนึ่งเนาะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราก็แบบ เอ๊ะ เขาทำอะไร อืม อันเนี้ยเราจุดเริ่มต้นเลยที่เรา สนสนใจอะค่ะ เราก็เลยเข้ามาสอบถามเขาว่าชีวิตเขาดีขึ้นเพราะอะไร เขาก็แนะนำว่าอ่าทรีนีตี้นะ เป็นบริษัทเครือข่าย ซึ่งตอนแรกอะเราอะไม่อินหรอก เครือข่ายคืออะไร แล้วเราก็เข้าใจว่าเครือข่ายน่ะ มันมองไม่เห็นรายได้ มองไม่เห็นปลายทางว่าเราจะได้อะไร ก็เหมือนแบบเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า หลอกเราหรือเปล่า อันเนี้ยคือตอนแรกเลยไม่เปิดใจ จนมาที่บอกค่ะ มีปัญหาสุขภาพ เป็นทั้งนิ่ว เป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน อันเนี้ยแค่ทำงาน ภายในสองปีอะค่ะ เป็นมากกว่าสามโรค เราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยทรีนีตี้ทำเกี่ยวกับสมุนไพรเนาะ แล้วก็ได้ลองใช้ดูก่อน ตอนแรกไม่เปิดใจด้วยการทำธุรกิจ แต่เปิดใจด้วยสินค้าค่ะ คือลองใช้ดูเกี่ยวกับระบบผู้หญิงประจำเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือดีขึ้นหายจากโรคที่เป็นอยู่ จากที่ฉี่เป็นเลือดอะค่ะ บ่อยมาก เดือนละ สองถึงสาม ครั้งเนี้ย คือไม่เป็นอีกเลย แล้วก็ระบบเลือดดีขึ้น ก็เลยเปิดใจลองเข้ามาที่ทรีนีตี้ดู ออมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์สุขภาพจริงๆ ตอบโจทย์ทั้งเรา ตอบโจทย์กับคนในครอบครัวคนรอบข้างเรา เราก็เลยอยากจะส่งต่อไปให้คนป่วย อีกหลายๆคนนะคะ ที่เขาเจอวิกฤตแบบเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งมันดีตรงที่ว่าเรากินใช้ส่งต่อ แล้วเรายังมีรายได้ในระบบ ก็ร่วมงานกับบริษัท ทรีนีตี้ ประมาณ สอง ปีเนาะใช้ระยะเวลา สอง ปีในการทำงานออนไลน์ขายปลีกนี่แหละค่ะเอารายได้จากกำไรขายปลีกอะมาปิดบัตรเครดิตทยอยปิดทีละใบทีละใบจนตอนนี้ค่ะก็คือปิดหมดทุกใบแล้ว ที่แตกต่างนะคะที่มองเห็นได้ชัดคือมองว่าแผนรายได้ทำง่าย ระบบงานทำง่ายไม่ซับซ้อนส่งต่อง่ายแล้วยิ่งมีระบบ Immortal T ของเราตอนนี้ค่ะเข้ามา support ในการทำงานสามารถส่งต่อไปทั่วโลกได้เลยอันนี้คืออันดับแรกเลยคือออมเข้าใจง่าย เป็นคนที่เข้าใจอะไรยากด้วยบางครั้งมองว่าเครือข่ายอื่นที่มาแนะนำอะค่ะ คือมองคืออะไรแผนรายได้คืออะไรคือไม่เข้าใจแต่พอ ของ ทรีนีตี้ เนี่ยค่ะเราฟังอ๋อโอเค รายได้มันมาจากไหนแล้วเราได้อะไรและคนที่เรามาร่วมงานด้วยกันนะคะเขาได้อะไรซึ่งออมมองว่าที่ ทรีนีตี้ อ่ะเขาไม่ได้มองแค่ตัวเราอย่างเดียว เขายังมอง ไปยัง คนรอบข้างคนที่เข้ามาร่วมงานกับเราด้วย เรามองว่าทำงานกันเป็นทีมอยู่กันแบบครอบครัวอันเนี้ยออมมองว่า ทรีนีตี้ มีจุดเด่นตรงนี้สังคมเข้ามาในบริษัทอะค่ะ ที่เคยไปสัมผัสเนาะเพื่อนพาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมองเป็นเชิงธุรกิจจ๋าไปเลยซึ่งมันมีความกดดัน แล้วมันไม่ happy มันไม่สนุก แค่ฟังนะคะแค่ยังไม่ได้ร่วมงานเรายังรู้สึกอึดอัดอย่างนั้นเลยแต่พอเราก้าวเข้ามาที่ ทรีนีตี้ อะค่ะ มันมีความสุขอะมันมันเหมือนอยู่กับครอบครัว คุยกันแบบพี่น้องทำงานกันง่ายๆปรึกษากันได้อย่างเงี้ยค่ะออมมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดจุดแตกต่างเลยที่ออมตัดสินใจเข้ามา